มา เพราะว่า มันมีให้ขึ้นแล้วเราก็เก็บเลย เอาไว้มันก็แก่ทิ้งเนาะ แม่นบ่ล่ะ เอาไว้แล้วก็ เอาไว้ประโยชน์ไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ ออกมาใหม่ ออกแม่แพร่ลูกมาใหม่ นี่เหง้ามันนี่บ่ตายเด้ เหง้ามันนี่ เหง้ามันนี่ก็เกิดใหม่ได้อีก แล้ว กว่าจะถึง หน้าหนาวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ อีก อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ขึ้นมาอีกงามมาอีก ยอดอวบๆแบบนี้แหละ ไปขึ้นมาอีก งามคักก่อนนี่ โอ้ ก้านใหญ่คัก งามสุดๆ กำลังเริ่มขึ้นกอตกตอเริ่มขึ้นใหม่ก็มี เพราะว่ามันกำลังเริ่มขึ้น อันขึ้นใหม่ก็มีอัน กำลัง ขึ้นยอดมาก็มี จะขึ้นอีกมันแฮ่งสิงาม เพราะว่านี่แค่เริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นเอง สิ้นเดือนอากาศแห้งร้อน อากาศร้อนนี่แฮ่งสิขึ้นงามคัก ขึ้นสุดๆเลยแหละ แต่นี่ก็ยังเต็มเลย ป่าแถวนั้นเต็มเลยแหละ ออกมานานแล้ว สามีเป็นห่วงแล้วปะนี่ ที่บอกว่าโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ ติดต่อได้ <laughs> เพราะไม่มีโทรศัพท์ เห็นว่านี่ เบิ้งนี่ มีแต่กองามอยากได้กอนี่ไปปลูกอยู่บ้านเด้ เอาไปปลูกไว้ บ่ตายเด้อจ้ะ ต้นอันนี้ตายยากจ้ะ งาม งามสุดๆ อ่อนอ่อน ไปทำดอง ดองสนามเศร้าเขา บ่มีน้ำเซาเขาก็เฮ็ด เอาเป็นแป้งก็ได้ ตีน้ำแป้ง ละลายน้ำแป้งแล้วก็ต้ม ต้มให้มันสุกแล้วก็ให้มันเย็น พอมันเย็นแล้วก็ เอาอันนี้ลงไปใส่ ใส่เกลือ อยากใส่ชูรสก็ใส่ อยากนัวบ่อยากนัวก็บ่ต้องใส่ ธรรมดาก็ได้ แล้วแต่ผู้ใดทำแบบใดสูตรไผสูตรมัน สูตรไผก็สูตรไผ นะ จ้ะ